สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับนะครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ ส่งมาถึงล่าสุดสดสดหอนๆนะครับ อ่ะ แกะเลย เหมยลี่บิวตี้ซาลอนวันนี้ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆนะครับ ล่าสุดเมื่อกี้ก็มีลูกค้าชาวต่างชาตินะครับ เป็นเป็นแหม่มออสเตรเลียนะครับเว้าไทยได้ครับพี่น้องเว้าไทยอย่างชัดเลยนะครับ
เว้าได้ เพิ่นมาอยู่ไทยแต่ว่าสามสิบหกปี
อยู่ไทยสามสิบกว่าปีแล้ว
เดี๋ยวอีกปีกว่าๆเขาก็จะกลับไปอยู่ประเทศเขาแล้ว
อืม มาสะประจำนะครับ ร้านประจำของของแหม่มเลย แล้วก็ล่าสุดนี่คือ อุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ ที่สั่งมาเพิ่มเนื่องจากว่าออเดอร์กุ้ง เยอะมากนะครับ บ้านหนองคูถ่ากินแล้วบ่บ่ได้กินจักเทื่อนะครับ เพราะว่าบ่มีกุ้งไปให้นะครับ นี่
คนสั่งหลายคัก
มีทั้งคนมาสั่งมีทั้งคนมาเหมานะครับ กุ้งจักสิใหญ่ทันบ่ดอก
ผู้นั่งท่าเหมาอยู่บ้าน
คือคือกุ้งเนี่ย มันมีครับ แต่ว่า ถ้าสิหาตั้งแต่ตั้งแต่เราเองเนี่ย มันก็มันก็หาได้ทุกมื้อนั่นล่ะ แต่ถ้าทางอื่นมาหานำมันก็จะหมดไปเรื่อยนะครับ มันก็สิใหญ่บ่ทัน ตอนนี้น้ำขึ้นนะครับ กุ้งบ่ค่อยถูกน้ำขึ้น กุ้งก็ไอ้บ่ค่อยเข้า นี่ก็รอนะครับ ลองแกะเบิ่งครับว่า ตัวที่ส่งมาฮอดนี่นะครับ เป็นรุ่นใดนะครับ เพราะว่าสั่งแบบหกรูกับแปดรูไว้
แปดรูกุ้งก็จะเข้าได้หลายช่อง
แปดรูก็คือรอบๆกับดักเนี่ยจะมีมีช่องให้กุ้งเข้าแปดช่องนะครับก็ราคาสิแพงกว่าหกหกช่องนะครับ ตัวนี้สั่งมาแบบละยี่สิบอันอ่าสั่งมาแบบละยี่สิบอันนะครับ เป็นสี่สิบอาหารอาหารก็ถ่ายให้เบิ่งแล้วนะพี่น้องอาหารก็เป็นอาหารสำเร็จนะครับ ก็คือว่าหัวอาหารปลาดุก ผสมกับหัวอาหารหมานะครับ สูตรเนื้อสูตรตับ
บ่มีไผเฮ็ดแบบนี้
นี
หัวอาหารปลาดุกกับหัวอาหารหมาผสมกัน
่ อ่าเพราะว่าหัวอาหารหมาสูตรรสรสเนื้อรสตับเนี่ยพวกนี้นี่คือมันสิมีส่วนผสมของพวกเนื้อบดตับบดนะครับ เราเวลาเราไปผสมหัวอาหารปลาดุก แล้วแช่น้ำบัดนี้ มันจะมีกลิ่นพวกเนื้อพวกอันนี้ออกมานะครับ กุ้งเพิ่นจะหอมแล้วเพิ่นจะเข้าบ่ว่าแต่กุ้งครับปลาซิวปลาสร้อยปลาขาวปลาน้อยปลาหยังหลายครับยามมื้อเช้านี่มานั่งเลือกปลาออกนะครับ แต่ว่าถ้าเราบ่เลือกปลานี่เรา ขายทั้งป่าเลยเนี่ย มันก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับอ่า
มันเป็นมุ้งหน่อย
แมน อันดึงขึ้นเลย ดึงขึ้นเลย
เป็นมันเป็นคือจังมุ้งเด็กน้อยตัวนี้
แมน นี
อันนี้แปดรูเหรอ
่ อันนี้แปดรูนะครับ
สองสี่หก แปดเก้าสิเก้าตรงนี้
ตัวนี้นี่เอาไว้ใส่อาหาร เราสิเอาอาหารใส่นี่นะเวลา
<laughs> เอาปิ่น
เวลาเรา เราสิดัก เราสิเอาอาหารใส่นี่นะครับ แล้วก็มัด มัดใส่กับอาหารไว้เลยนี่ จุกนี่สิมัดใส่กับอาหาร
แล้วอันนี้ล่ะ
ตรงนี้ก็เอาไว้ให้กุ้งเข้าไง
ปล่อยเหรอให้กุ้งเข้าเหรอ
ใช่ แล้วเวลาเราเก็บกู้ปุ๊บ อ่า เราเก็บกู้ปั๊บ
เอากระงับ
แมน เก็บกู้นี่ไง
ใส่งับทางใด
มันจะมีสลักบีบ
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
เออ บีบแล้วก็ปล่อยลงไป เออ ปล่อยลงปุ๊บ บัดนี้เราก็มาแกะข้างล่าง
ปล่อย
แกะข้างล่างปุ๊บ มันก็สิเท เทใส่ถังเลย
จวดเลย
อ่ะนับดูดิกี่อัน ครบไหม
สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม อันนี้สิบ อันนี้สิบ เป็นยี่สิบ
เอาไหนตัวเองบอกว่าสี่สิบ
ก็แปด แปดรูน่ะ ยี่สิบ หกรูยังมาไม่ถึง
อ๋อหกรูยังมาไม่ถึง
มันสั่งคนละร้าน ใช่ ร้านนี้มันแบบแปดช่อง อีกร้านนึงมันแบบหกช่อง ก็คือว่าตัวหกช่องยังมาไม่ถึงนะครับ
อ๋อ
เขาแถมอิหยังมาเนี่ย มีบอในกระสอบ
บ่ มีแต่กระสอบ
มี เขาว่ามี
บ่มี
เบิงเบิง
มีหยังบ่มีหยังเลย ไม่เห็นมีแถมอะไรเลย
บัดนี้เราก็สิต้องไปหา หามุ้ง มาไว้ห่ออาหารนะครับ หามุ้งมาไว้ห่ออาหารมันสิได้บ่ อาหารบ่กระจาย แล้วก็เราสิได้มีอาหาร มื้อหนึ่ง ใส่เทื่อหนึ่งนี่ ใส่ได้สองมื้อสามมื้อนะครับ อาหาร ประหยัดอาหารไปในตัว
ไหนของแถมไม่มีเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเบาเปิ่นเวินเลยเนี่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 ยให้มุดหาบน <laughs> นี่ไงของแถม
โอ้ย โหดโพ
<laughs> ถึงถึงกับมุดกระสอบหา
เบิ่งเพิ่นแถมมา ห่อหนึ่งต่อหนึ่งอันแบบนี้นี่คืออยู่แต่อันนี้เพิ่นเอียง ยี่สิบอันแถมมา
จากเม็ด
ยี่สิบเม็ดมั้งนี่
<laughs>
โหดโพอาหารแถมครับ นี่แหละครับของแถม แล้วก็เว้า เขาก็เว้าถือกันล่ะว่าแถมอาหารไปด้วย
อื
<laughs> ก็บ่ได้บอกว่าแถมหลายปานใด
ม
<laughs>
ว่ามันแถมมาเป็นกิโล
มัดไว้ เดี๋ยวจะเอาเข้าไป เตรียม เพิ่ม ใส่เพิ่มเลย เราจะได้ผลผลิตเพิ่มหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาใส่เพิ่มก่อน หาหม่องใส่นะครับ แล้วก็เตรียมอีกหลายๆอย่างนะครับ ระหว่างเชือกที่จะมาเตรียมห้อย แล้วก็มุ้งที่สิมาห่ออาหารนะครับ ไว้ใส่ในกับดักนี่ล่ะ ใส่แล้วสิหมานบ่หมานก็รอติดตามนะครับ พี่น้องยามมื้อเช้า
มันคือเก่า
มื้อปกติเนี่ยเราใส่ปกติสิได้มื้อละประมาณโลน้อยๆนะครับ มื้อละโลน้อยๆมื้อละโลน้อยๆอยู่ส่ำนี้ครับ
มันคือเก่าคันมีกุ้งอะนะ
บัดนี้เราก็สิมาเบิ่งว่าเราสิได้ถึงมื้อละสองโลบ่นะครับ ถ้าได้ถึงมื้อละสองโลก็สิได้นำไปให้พี่น้องทางบ้านหนองคูได้กินกุ้งฝอยสดๆนะครับ ตัวบ่ใหญ่นะครับ กุ้งฝอยนี่ตัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันสดนะครับ แล้วก็ก้อยนี่โอ้ย
มันใหญ่บ่ทัน
คุยคำหนึ่งคำหนึ่งนี่อืมอ่าขอบคุณทุกกำลังใจครับ รอติดตามผลงานเลยครับพี่น้อง ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังแรงใจนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ